สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้กลับมาพบกับครูนินอีกเช่นเคยเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ชมนิทานของครูนินไปมากมายแล้ว เออได้ฟังนิทานไปจำนวนมากแล้วใช่ไหมคะหลายเรื่องแล้ววันนี้ก็เป็นนิทานเหมือนเดิมแต่ก่อนจะไปชมนิทานครูนินมี บางสิ่งบางอย่างอยากมาให้เด็กๆสังเกตช่วยครูนินก่อนว่า ในภาพหรือวิดีโอที่เด็กๆเห็นนั้น มีอะไรบ้าง อ่าพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปชมวิดีโอกันเลยค่ะไปเลย
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบพร้อมหรือยังเอาแล้วนะ ซ่อนกันให้ดีจะตามหาแล้วนะ อืมไปซ่อนอยู่ไหนกันหมดนะ อืมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอพี่ปลามังกรแล้วป้อง
โอ้หาพี่เจอแล้วเหรอเนี่ยเฮ้อน้องสมุดเนี่ยตาดีจัง
ไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่มังกรซ่อนไม่เนียนตั้งหาก
อ่ายอมแพ้คราวหน้าหาพี่ไม่เจอแน่
หาเจอหนึ่งแล้วยังเหลืออีกสอง ไปซ่อนอยู่ไหนกันหมดนะ เอ๊ะหรือว่าอยู่ตรงนี้ ไม่มีเอ๊ะ ทางนี้หรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะอะไรดุกดิกดุกดิกเจอพี่ปลาตาเดียวแล้วป้อง
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ก็พี่เล่นซ่อนแต่ในซ้ายตลอดเลย
แต่ยังจะหาเจออีก
คราวหน้าเปลี่ยนที่ซ่อนบ้างนะ
กระดึบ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 
หาเจอสองแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งเอ เอ๊ะอะไรแวบๆสงสัยเป็นพี่หมึกแอบพรางตัวอยู่แน่ๆเลยหลอกให้โผล่ออกมาดีกว่า
เอ้า เห็นอยู่แวบๆหายไปไหนซะแล้ว เอ๋ ทางนั้นก็ไม่มีไอ้ทางนี้ก็ไม่มาเออหายไปไหนโอ้ย
ชเวบจ๊ะเอ๋พี่หมึกโอ้พี่หมึกหยุดกันหยุดกันมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> พี่หมึกแพ้แล้วแถมหน้าดำปีเลย <laughs>
เอ้ยแต่น้องสมุดนี่ก็เก่งใช้เล่นนะรู้ได้ยังไงว่าพี่แอบตามมานะ
ดำปีดดำปีดดำปีดำปีดปีด
ปิดดำปิดดำปีเลยดำปิดปี
อ่าหลังจากชมวิดีโอแล้วเป็นยังไงบ้างคะเห็นอะไรบ้างเอ่ย แม่น้ำใช่ไหมคะ อะไรอีกมีปลา กุ้ง หอย อะไรอีกสาหร่าย ว้าวเก่งกันจังเลยก็แสดงว่า เป็นแม่น้ำใช่ไหมคะ อ่าแล้วนิทานของครูนินเนี่ยจะเกี่ยวกับแม่น้ำไหมนะ เด็กๆอยากทราบหรือยังคะ ถ้าอยากทราบแล้วเราไปหาคำตอบกับไดโนเสาร์น้อยทั้งหมู่บ้านกันเลยค่ะไปเลย นิทานเรื่องอะไรอยู่ในน้ำ ณ บริเวณหนองน้ำแห่งหนึ่งที่หมู่บ้านไดโนโฮฮิ ไดโนน้อยสามตัวเล่นกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งเริ่มเหนื่อย ฉันหิวน้ำจังเลย อยากล้างหน้าด้วย หนูหนิงพูดแล้ววิ่งไปที่หนองน้ำ ฉันก็อยากลงไปอาบน้ำเล่นน้ำเล่นโคลนแล้วล่ะ ก๊อบแก๊บวิ่งตาม ขอฉันกินสาหร่าย แล้วเธอค่อยอาบน้ำนะ ติ๊ดตีพูด เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ครูตุ๊กติ๊กกำลังนับจำนวนนักเรียน วันนี้ขาด หนูหนิง ติ๊ดตี ก๊อบแก๊บ ใครรู้บ้างจ๊ะ ว่าเพื่อนเพื่อนหายไปไหน หนูทราบค่ะ แจ๋วแหววกระพือปีกพร้อมส่งเสียงเจ้ยแจ้ว เมื่อเช้าหนูบินผ่านหน้าต่างบ้านลุงหมอเต่า หนูเห็นพวกเขานอนอยู่สงสัยจะไม่สบายค่ะ แปลกจัง ทำไมไม่สบายพร้อมกันเลยครูตุ๊กติ๊กพูด และตั้งใจว่าวันนี้จะไปเยี่ยมเด็กๆ เมื่อครูตุ๊กติ๊กมาถึงบ้านลุงหมอเต่า จึงได้รู้ว่าหนูหนิงตาเจ็บปูและปวดท้อง ติ๊ดตีท้องเสีย และก๊อบแก๊บคันยุบยิบไปทั้งตัว ลุงใช้ยาสมุนไพรรักษาอาการให้แล้วเดี๋ยวก็หาย ลุงหมอเต่าปลอบใจเด็กๆ แล้วหันไปบอกครูตุ๊กติ๊กว่า
เด็กๆต้องไปรับเชื้อโรคจากที่ไหนสักแห่งแน่ๆ ระหว่างทางกลับบ้าน คุณครูตุ๊กติ๊กเดิน
หนองน้ำที่ไดโนน้อยทั้งสามแวะมาเมื่อวันก่อน ทันใดนั้นครูตุ๊กติ๊กก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งใกล้เข้ามา ไข่ต้มไข่ตุ๋นคู่แฝดไดโนที่ชอบกินไข่นั่นเอง อ้าว โยนลงไปเลย จะได้กลับไปเอามาโยนทิ้งอีก ไข่ต้มแฝดพี่พูด อย่านะ ครูตุ๊กติ๊กร้อง เสียงร้องห้ามของครูตุ๊กติ๊กทำให้คู่แฝดสะดุ้งโหยงเผลอโยนเปลือกไข่ลงไปในน้ำ เธอไม่ควรทิ้งเปลือกไข่ลงไปในน้ำนะ ครูตุ๊กติ๊กพร่ำดุ ใครๆเขาก็ทิ้งกันนะฮะ พวกผู้ใหญ่ยังเอาเศษ อาหารกับซากแมลงมาเททิ้งที่นี่เลย ไข่ต้มไข่ตุ๋นบอก เพราะอย่างนั้นนะสิ น้ำถึงได้ขุ่น แล้วถ้าเรายังไม่หยุดทิ้ง น้ำก็จะเน่า พืชและสัตว์ น้ำก็ตาย ใครดื่มน้ำก็จะปวดท้อง แล้วถ้าใครลงไปเล่นก็อาจจะคันไปทั้งตัวเลยนะจ๊ะ ครูตุ๊กติ๊กอธิบาย แต่หนองน้ำของเรายังไม่เน่าซะหน่อย แถมยังดื่มได้ด้วยนะฮะ แล้วทั้งคู่ก็ชวนกันกระโดดตูมลงไปในน้ำ ดำผุดดำว่ายและกินน้ำอวดครูตุ๊กติ๊กไปหลายอึก แต่แล้ว เอ๊ะ กลิ่นอะไรนะ เหม็นชะมัด ไข่ตุ๋นพูดขึ้น ซากปลากับเศษอาหารของฉันเอง เสียงโตเตตะโกนมาบอก ยี่ มันลอยมาทางนี้แล้ว ไข่ต้มรีบวิ่งขึ้นจากน้ำ ไข่ตุ๋นวิ่งตาม ครูตุ๊กติ๊กรีบวิ่งไปหาโตเต พร้อมกับดุว่า ทำไมเอาซากปลามาทิ้งในน้ำแบบนี้ล่ะจ๊ะ รู้ไหมว่าจะทำให้น้ำเน่าเสีย แม่บอกให้หนูเอามาทิ้งที่นี่ค่ะ โตเตพูดอ้อมแอม เราเอาของเน่าเสียทิ้งลงน้ำ สักวันน้ำก็จะเน่า ทำให้เกิดเชื้อโรคที่ทำให้เราไม่สบาย แถมยังมียุงชุมอีกด้วย ครูตุ๊กติ๊กพูด หนูไม่อยากทำอีกแล้วค่ะ หนูจะไปบอกพ่อกับแม่ด้วย โตเตบอก ดีมากจ้ะ เรานำเศษอาหารไปฝังดินดีกว่า มันจะได้กลายเป็นอาหารของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามด้วย ครูตุ๊กติ๊กแนะนำ วันรุ่งขึ้นครูตุ๊กติ๊กบอกกับนักเรียนว่า วันนี้ครูจะพาพวกเราไปเที่ยวข้างนอก และทำเรื่องสนุกๆที่มีประโยชน์ด้วยกันจ้ะ ไปที่ไหนคะ ไปเดี๋ยวนี้เลยไหมครับ ดีจังเลย วันนี้ไม่ต้องเรียน ก่อนจะไปฟังครูอธิบายก่อนนะจ๊ะ พวกเราต้องทำอะไรกันบ้าง ครูตุ๊กติ๊กพูด เด็กๆนั่งฟังครูตุ๊กติ๊กพูดอย่างตั้งใจ แล้วครูตุ๊กติ๊กก็พาเด็กๆมาถึงหนองน้ำไดโนน้อย ทุกตัวก็รู้หน้าที่ของตนเองว่าต้องทำอะไร พอไดโนเสาร์ตัวอื่นผ่านมาเห็นเด็กๆช่วยกันตักขยะขึ้นจากน้ำ ต่างก็เข้ามาช่วย จากนั้นจึงขุดหลุมฝัง เศษอาหารที่เก็บขึ้นมาในที่สุดหนองน้ำก็สะอาด พรุ่งนี้เราจะช่วยกันทำป้ายเพิ่มแล้วเอาไปปักที่หนองน้ำอื่นๆในหมู่บ้านด้วยนะจ๊ะครูตุ๊กติ๊กบอกเด็กๆบอกเด็กๆ
ครูตุ๊กติ๊กแวะไปเยี่ยมไดโนทั้งสาม
แต่แล้วก็เจอคู่แฝดจอมกวนนอนร้องโอดครวญอยู่บนเตียงโอ้ยคันตาคันตัวแล้วก็ปวดท้องจังเลยฮะ คู่แฝดบ่นปนร้องไห้กินยาสมุนไพรแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะลุงเต่าปอบหายไวๆนะไข่ต้มไข่ตุ๋นแล้วอย่าลืมเรื่องที่คุณครูบอกด้วยนะจ๊ะครูตุ๊กติ๊กพูด ครับผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับคู่แฝดรับปากครูตุ๊กติ๊กเล่าเหตุการณ์ที่หนองน้ำให้ลุงหมอเต่าฟังลุงหมอจึงรู้ทันทีว่าเด็กๆป่วยจากสาเหตุอะไรหลังจากนั้นมาเหล่าไดโนเสาร์ก็ไม่ทิ้งเศษอาหารขยะลงไปในน้ำ และนำไปฝังที่ตามใต้ต้นไม้เพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยไม่นานนักหนองน้ำก็กลับมาสะอาดแถมต้นไม้ยังสวยงามอีก เป็นยังไงบ้างคะหลังจากชมนิทานของครูนินไปแล้วที่หมู่บ้านไดโนเสาร์เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ เกิดอะไรบ้าง มีคนไม่สบายด้วยต้องไปหาลุงหมอใช่ไหมคะ อ่า เกิดจากอะไรนะมีใครบอกครูนินได้บ้างคะ เกิดจากอะไร ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือ การที่ ไข่ต้มกับไข่ตุ๋นคู่แฝดทำอะไรเอ่ยเอาเปลือกไข่ไปทำอะไร ไปทิ้งลงในน้ำเก่งมากเลยค่ะเด็กๆขาเพราะการทิ้งเปลือกไข่หรือเศษกระดาษหรือเศษขยะต่างๆลงไปในน้ำนะคะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ก็จะทำให้น้ำเราเน่าเสียนั่นเองค่ะก็จะใช้ประโยชน์อะไรจากน้ำไม่ได้เลยค่ะเด็กๆค่ะดังนั้นการที่เด็กๆจะช่วยในการอนุรักษ์น้ำเด็กๆต้องทำยังไงคะ ทิ้งลงไป แบบนี้ หรือว่า เอาไปฝังดินแบบนี้ค่ะเหมือนที่ไดโนทั้งหลายทำกันถ้าเป็นเด็กๆจะเลือกฝั่งไหนเอ่ย หนึ่งหรือสองเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะสองค่ะคือการนำอาหารนะคะพวกเศษอาหารต่างๆเอาไปฝังดินเมื่อเราฝังดินแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะได้คือต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้ดอกไม้มีความสวยงามเพราะว่าเศษอาหารนั้นจะไปเป็นปุ๋ยหรือเป็นอาหารของต้นไม้นั่นเองค่ะสำหรับขยะต่างๆเราก็ทิ้งหรือแยกขยะนะคะเราไม่ควรลงไปทิ้งในน้ำค่ะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วรอติดตามนิทานเรื่องใหม่ของครูนินได้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย